สวัสดีครับก็ขอต้อนรับวันที่หนึ่งนะครับพฤษภาอ้าวหนึ่งมิถุนาพฤษภามิถุนาอาถูกต้องนะครับมิถุนายนนะครับสองห้าหกสี่นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันหวยออกนะครับก็ต่างคนต่างรอลุ้นกันแล้วเนาะวันนี้เนาะใครมีเลขดีใครฝันดีนะครับก็ยังไงก็บอกกันด้วยนะครับ <laughs> คอมเมนต์มาใต้ใต้โพสต์ก็ได้นะครับอืมได้เลขนั้นเลขนี้นะครับเออนะซึ่งไม่ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่สักคู่หนึ่งนะครับ อ่า เมื่อวานก็ฝนตกนะครับฝนตกตกตอนคืนนะครับตกตอนคืนดอกก็มีช้ำแล้วก็ โดนฝนนะครับก็มีโรยราบ้างนะครับ เอางี้นะครับมาดูต้นไม้ที่จะรีวิวก่อนนะครับ อืมอันเนี้ย เมื่อวานก็มีป้า <laughs> ผมว่ามันคล้ายๆกับแดงมันผมว่าแดงชัยไลกลายพันธุ์นะอีกสายพันธุ์หนึ่งนะเนี่ยไอ้ต้นนี้นะอ้าวดูไอ้ต้นนี้นะมีร่องแดงนะแล้วก็มีขอบ แต่ขอบสีชมพูนะเออชมพูเออ แดงเฉิดฉายไหมเนี่ย <laughs> อ่าดูอ่าแดงชัยไลอ่าดูแดงชัยไลแต่แดงชัยไลจะเป็นอย่างนี้ดอกจะเล็กกว่านิดนึง นี่แดงชัยไลจะเป็นอย่างนี้นะครับขอบจะแดงกว่านะครับแล้วก็มีร่องแดงเหมือนกันแล้วก็ขาวเหมือนกันเอาเอาดูนะครับมันมันต่างกันตรงไหนเนี่ย อ่าไอ้สองสองต้นนี้นะอ่า อ่าดูต้นนี้นะครับ ดูต้นนี้นะครับอ่าดูดอกเขาแต่ดอกเขาจะใหญ่หน่อยนะฮะไอ้ต้นนี้ดอกจะใหญ่หน่อยแล้วใบ ใบจะไม่ไม่เหมือนแดงชัยไลนะครับ อืม นะครับผมว่ามันก็คล้ายๆกันนะแต่ว่าอันนี้ออกชมพูนะครับ ชมพูชัยไลป่ะ <laughs> นะไอ้ต้นที่สามเนี่ยเนี่ยต้นที่สามเนี่ยอันนี้ก็แดงอันนี้แดงแดงขอบดำนะครับอืมแดงขอบดำเนี่ย บานแล้วนะครับแดงออกขอบดำๆนะครับเนี่ย เริ่มบานแล้วครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ อืมแดงขอบดำ มานะครับ บี หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง เนี่ย Star Pink อะไรเนี่ย Star Pink มันเหมือนดาวเนี่ยครับ อืมเนี่ย เนี่ยเหมือนรูปดาวอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าเอ่ออะไรเนี่ย นะครับแล้วก็มาสีเหลือง บี สอง นะครับเอา บี หนึ่ง ดูโขดกันก่อนนะครับ ดูโขดกันก่อนนะครับ ก็พอสมควรนะครับวันนั้น ลงขายไปนะครับไม่มีใครเอา <laughs> เอาวันนี้มาขายใหม่นะครับมาขายใหม่นะครับดูโขดนะครับในราคา หรือว่าคนไม่ชอบข้างล่างนี่ใหญ่นะไม่ใช่ไม่ใหญ่นะครับไม่ใช่ไม่ใหญ่นะนี่เต็มไม้เต็มมือเลยนะครับอืม เดี๋ยวดูตาเปล่าจะบอกว่าเหมือนกับมันไม่ใหญ่นะครับ นะครับเสียบติดสามยอดนะครับเสียบติดสามยอด อันเนี้ยที่มันเอ็นเนี่ยคือรากมันดันนะครับดันจนเอ็นแล้วนะครับ ไม้สังเกตนะครับถ้ารากมันใหญ่อยู่ข้างล่างเนี่ยคือมันดันดันแล้วก็เอ็นจากกระถางนะครับ เอ็นมาอย่างนี้นะครับอืม บี หนึ่ง นะครับผม บี หนึ่ง เนี่ย อ่ะวันนี้ เอาไปเลยครับ ต้นเดียวนะครับสี่ร้อยบาทนะครับถ้าเอาสองต้นสามร้อยห้าสิบ เออเอาเอาอย่างนี้เนาะ นะครับถ้าต้นเดียวเนี่ยผมขายสี่ร้อยนะครับถ้าสองต้นเนี่ยเอาคู่กันอย่างเงี้ย ผมให้ต้นละสามร้อยห้าสิบนะครับเออ เอามาดูเหลืองอีกตัวหนึ่งนะครับเหลืองตัวนี้นะครับ สวยไหมครับ สวยมากๆเลยนะครับสวยมากๆเลยเหลืองตัวนี้นะครับอืมออร่าขึ้นเลยนะครับ เหลืองตัวนี้นะครับ เหลืองจักรพรรดิเหลืองอะไรเนี่ย นะครับสวยนะครับอ่อนละมุนเลยนะครับอืมดูรากเขาก่อนนะ ดูรากเขาก่อนอ้าว รากนี่ขึ้นรอบเลยนะ อืม นี่นะครับถ้าใครไม่ชอบเส้นนี้ก็ตัดออกเด้อนะครับสองเส้นนี้เพราะมันบังมันบังรากใหญ่รากมันจะได้ รากมันจะได้ มีบิดมันอย่างนี้นะครับอืมเนี่ย นะครับก็ถือว่าใหญ่นะครับ ปกติคนอื่นเขาก็ขายสี่ร้อยกันนะครับอ่าเขาไม่ลดให้หรอกนะครับ อ่าผมก็ขายนะครับสองกระถางเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเอานะครับคู่นี้ก็แปดร้อยบาทนะครับรวมส่งนะครับแต่ถ้าเอากระถางเดียวนะครับสี่ร้อยบาทนะครับค่าส่งอีกแปดสิบบาทนะครับ มาคราวนี้ไอ้ต้นที่เหมือนแดงเชไลกันหน่อย บี สาม นะครับ บี สาม นี่ นี่นะครับ บี สาม สามร้อยห้าสิบครับต้นนี้นะครับ ป้าอะไรเนาะที่จะเอาแดงเชไลนะเอาต้นนี้ไปแทนก็ได้นะป้านะถูกกว่ากันเยอะนะครับ ไอ้ต้นนู้นมันอยู่ในกระถางสิบสองนิ้วนะครับแล้วก็เป็น เอ่อรากก็ค่อนข้างจะใหญ่กว่าตัวนี้นะแต่สไตล์คล้ายๆกันนะป้า นะป้าอะไรเนาะป้าจำไปชื่อไม่ได้ <laughs> แต่จำได้แล้วครับแต่ไม่อยากเอาออกอากาศนะครับเพราะว่าบางครั้งก็อาจจะสงวนลิขสิทธิ์บ้างนะครับอ่าสิทธิส่วนบุคคลนะครับไปละเมิดสิทธิเขาก็ไม่ดีนะครับ <laughs> ตอนนี้แดงนะครับแดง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 ขอบดำเด้อ แดงขอบดำเด้อเอามาดูโขดก่อนนะครับ บี สี่ นะครับ อันนี้สามร้อยห้าสิบนะครับต้นเดียวก็สามร้อยห้าสิบนะครับ สองต้นก็ต้นละสามร้อยห้าสิบ อ่า ซื้อต้นเดียวผมก็ขายสามร้อยห้าสิบ ซื้อสองต้นมันก็แปดร้อยรวมส่งเหมือนเดิมครับดูแดงตัวนี้นะครับ อันเนี้ย ถ้าใคร ผมไม่มั่นใจว่ามันจะเป็น มันจะเป็นม่วงหรือเปล่านะครับไอ้ตัวนี้นะ มันจะเป็นแฟนซีเปล่านะครับเพราะว่าใบมันเนี่ยใบมันจะ คล้ายกับสีม่วงนะครับแต่ผมไม่มั่นใจนะนะฮะ เนี่ยแต่ดูดอกมันนะฮะ ดอกเล็กออกมานะครับดอกเล็กออกมาถ้าเป็นดอกสีแดงเนี่ยเห็นไหมครับ ดอกมันจะแดงออกไปอย่างนี้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นสีม่วงอะดูครับถ้าเป็นดอกตูมนะครับ ดอกตูมออกมาเล็กๆเนี่ย มันมันก็ <laughs> มันออกจากค้ำๆอะมันคล้ายๆสีม่วงนะครับเนี่ยเห็นไหม ดอกตูมออกมานะฮะมันเป็นอย่างเงี้ยขอบมันจะเขียวๆมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ขอบเห็นไหม เห็นไหมกับตัวนี้นะครับเนี่ยดอกตูมนะครับสังเกตง่ายนะครับกลีบดอกนะครับ เนี่ยอ่ะมาดู อาจจะได้แฟนซีนะครับตัวนี้นะครับก็ขายไปนะครับในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะรากเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสไตล์อย่างนี้ นี่นะครับสไตล์แบบนี้เด้อนะครับรากขดๆแบบนี้ อืม แบบนี้ครับ บี สี่ ไปแล้วนะครับ มา บี ห้า ครับอ่าไม่ใช่ บี ห้า นะครับมาชุดที่หนึ่งครับชุดที่หนึ่งชุดที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่งนะครับเมื่อเช้าก็มีคนโทรมาจองอ่า หนึ่งชุดนะครับก็ขอขอบคุณมากครับ รอโอนเงินก่อนนะครับเดี๋ยวจะจัดส่งให้นะครับ ชุดที่หนึ่ง ใบเล่ใช่ไหม แดงใบเล่นะครับอืมรู้จักชื่อแล้วไอ้ตัวนี้ แดงใบเล่เหลืองแกนทราเหลืองแสงเทียน อืม ชุดที่หนึ่งนี่โคตรสวยนะ มองอย่างนี้ก็รู้แล้วนะครับโคตรสวยนะครับ ชุดที่หนึ่งห้าร้อยห้าสิบนะครับไม่ต้องถ่ายใกล้แล้วนะครับเนี่ยดูจะๆนะครับ อ่ะ เนี่ย ดูความสวยของดอกเขานะครับอันนี้เหลืองนะฮะ เหลืองแกนทรา แดงใบเล่ เหลืองแสงเทียนนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับไม่ส่งพร้อมกระถางนะครับ ส่งพร้อมกระถางนี่หกร้อยบาทนะครับแต่ผมแนะนำให้ถอดห่อตุ้มไปดีกว่านะครับความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเคยส่งทั้งกระถางแล้วมัน เขาเรียกว่าอะไรนะ บางครั้งมันก็มันก็มีค่าเท่ากันนะครับนะฮะ ถ้าส่งทั้งกระถางถ้าใครจะเอาก็หกร้อยบาทนะครับส่งทั้งกระถางนะรวมส่งสามต้นนะครับ แต่ถ้าไม่ส่งทั้งกระถางก็ ห้าร้อยห้าสิบนะครับห่อตุ้มไปนะครับ อันนี้ อันนี้ม่วง ม่วงนะจ๊ะ เอ๊ะใครถามหาม่วงเนี่ยเนี่ยวันนี้มันเพิ่ง มันเพิ่งจะบาน นะฮะเพิ่งจะบานนะครับ นี่ม่วง นะครับเอ้า ตายแล้ว ใครไม่ถ่ายม่วง <laughs> ให้ถ่ายม่วงให้ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณลูกค้านะครับวันนั้นผมว่ามันยังไม่บานวันนี้แฟนผมจับมาจากไหนไม่รู้เนี่ยไอ้ม่วงตัวเนี้ย ผมหาไม่เจอจริงๆนะครับแล้วก็ดอกสีนี้นะครับสวยนะครับหลุดมาได้ยังไงตัวเนี้ยดอกสวยขนาดนี้คอสั้นเนี่ยดูนะ อ่ะ ท่านดูนะ คอมันสั้นเนี่ยมันตั้งอย่างเงี้ยนะครับไม่มีอะไรรองรับนะครับเนี่ย พวกเนี้ยดอกมันจะเชิดนะครับเชิดสู้หน้าคนนะครับ แล้วมันจะสวยนะครับ เออ แล้วก็มีสีเหลืองแสงเทียนนะครับชุดสองเนี่ยนะครับ เห็นไหมสวยๆเลยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม มาชุดที่สามนะครับ ชุดที่สามนี่ อืมชุดที่สามนี่กระดอกแบบนี้นะครับแล้วก็สีขาว ขาวออกเหลืองๆนวลๆนะครับเหลืองอ่อนๆนะฮะ พอพอหลายๆวันแล้วมันจะเป็นสีขาวนะครับไอ้ไอ้ตัวเนี้ยนะฮะเนี่ย แบบนี้นะครับแล้วก็ชมพูตัวนี้บานยังไม่เสร็จ สวยนะครับชมพูตัวนี้นะฮะดูลายเขาก่อนนะครับสวยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับสามต้นนี้รากสวยด้วยเด้อนะครับชุดสามเด้อ หนึ่งสองสามสี่โอ้รากสวยนะครับแบบนี้ เหมือนกันนะครับ ชุดสี่นะครับชุดสี่ ชุดสี่นี่ดอกสวยนะครับอืมดอกสวย กิ่งยาวนะครับ นี่อ่าตัวนี้น่าจะเป็น อะไรเนี่ยเหลืองกุหลาบเหลืองอะไรเนี่ย <coughs> สวยนะครับ แล้วก็มีชมพูทรัพย์เจริญนะครับ อืมชมพูทรัพย์เจริญนะครับ นี่ ชุดสี่นี่กิ่งยาวเฟ้ยเลยนะครับโอ้ยใครได้ไปนี่ก็เอาไปตัดเด้อนะครับเพื่อที่จะได้ทรงพุ่มนะครับโขดก็ใหญ่พอสมควรนะครับชุดสี่นะครับ ตัวนี้ใหญ่นะเนี่ย เออขวดสปอนเซอร์นี่ใหญ่กว่านะ อันนี้ใหญ่กว่าขวดสปอนเซอร์นะโขดมันเนี่ยนะครับ อืมกระถางแปดนิ้วนะครับก็มีหลายคนนะครับถามมาว่ามันโขดใหญ่ประมาณไหนอยู่ในกระถางไซส์ไหน ก็มันก็จะคะไซส์กันไปนะครับอย่างเช่นต้นนี้นะครับอ่ะอายุเท่ากันนะครับไม้เนี่ยอายุเท่ากันพวกนี้ก็ตัดมา ตัดมาพร้อมกันแล้วก็มาเสียบพร้อมกันพวกนี้มันแต่ตัวนี้จะอายุเยอะกว่านะครับตัวนี้จะอายุเยอะกว่าเพราะว่าดูจาก สีผิวนะครับ เออแต่ถ้าไม้อายุน้อยมันจะเขียวๆแบบนี้นะครับ นะ ก็ค่ากันไปเนาะนะฮะห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับชุดสี่นะครับมาชุดห้านะครับผม ชุดห้า เป็นดอกแบบนี้เด้อนะครับ นี่ สวยนะครับสวยสวยสวยดอกตัวใหม่ด้วยมั้ง ไม่รู้ตัวใหม่ตัวเก่านะครับอืมเหลืองจันทรานะครับ นี่โขดก็สวยเด้อเด้ออืม นะครับ อ่าขุดตัวนี้ขุดให้ดูนะ โขดจมอยู่ข้างล่างนะครับ สวยด้วยนะครับอืม ร้อยห้าสิบเด้อชุดห้าเด้อเหลืองแสงเทียนเหลืองจันทราแล้วก็ดอกตัวนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมมาชุดที่หก <coughs> ชุดสุดท้ายนะครับ เนี่ยชมพูตัวนี้นะครับชมพูตัวนี้ แล้วก็มี เหลืองตัวนี้ อืม เหลืองตัวนี้นะครับ โฟกัสหน่อยนะครับเหลืองตัวนี้นะครับ <coughs> ชุดหกนะครับ <coughs> แล้วก็มีเหลืองแสงเทียนนะครับ ชุดหก ขอดูโขดหน่อย อืม นี่โขดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โขดใหญ่พอสมควรนะครับชุดหก แล้วก็ตัวนี้จะมีโขดอืม สองนะครับแล้วก็มีไพ่มาหนึ่งนะครับ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับชุดหกนะครับผมนะฮะสามสามสามสีนะครับสามสี นะครับก็วันนี้ก็มีแต่ดอกสวยๆนะครับบอกตรงนะครับเอาชุดไหนไปก็ไม่ผิดหวังนะครับ เอาชุดไหนไปก็ไม่ผิดหวัง อ่ะแล้วคราวนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์ต้นใหญ่นะครับแฟนซีนะครับ แฟนซีตอนแรกผมบอกจะไม่ขายนะครับเหลืองแสงเทียนแฟนบอกว่าขายไปเถอะเดี๋ยวค่อยทำมาใหม่แบบนี้ อ่ะ นี่แฟนซี เหลือง แสงเทียนนะครับเข้มเลยฮะคาราเมลนั่นเองนะฮะ เข้มเลยนะครับอือหือแล้วก็มีแดงนะครับ แดงกุหลาบนะครับแดงจากกับแดงกุหลาบแดงอะไรเนี่ยนะครับ ที่ดำๆเข้มๆนะครับอืมนะฮะดอกมันโรยดอกมันร่วงไปแล้วแล้วเพิ่งดอกตูมใหม่นะครับเนี่ย ฝนมันตกใส่นะครับผมเลยเด็ดดอกมันทิ้งเพราะว่ามัน ดอกบานมันบานได้หลายวันแล้วอันนี้เพิ่งดอกตูมของใหม่นะครับ นี่ไม้สมบูรณ์นะครับต้นนี้นะครับไม้สมบูรณ์ อยู่ในกระถางสิบสองนิ้วนะครับ ต้นนี้นะครับอยู่ในกระถางสิบสองนิ้วนะครับผมเนี่ยนะครับ ไม้สมบูรณ์มากนะครับ ใครจะเอาเนี่ยก็จะรับนะครับผมขอปล่อยที่ราคา เจ็ดร้อยบาทนะครับไม่รวมส่งนะครับค่าส่งขอแปดสิบบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทไม่รวมส่งแฟนซีนะครับถ้าไม่แฟนซีเนี่ยผมขายอยู่ประมาณสัก ห้าหกร้อยห้าร้อยหกร้อยนะครับแต่นี่เป็นเป็นแฟนซีนะครับผมขอปล่อยอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะฮะ แฟนซีสองสีเด้อนะครับใครต้องการก็บอกมา อ้าวใครไม่อยากได้แฟนซี ต้นใหญ่นะครับ มันแพงไปนะครับมีแฟนซีต้นเล็ก ใครทันก็ทันเด้อนะครับ นี่ ดอกนี้นะครับสวยด้วยนะครับ ทันก็ทันนะครับต้นนี้นะครับแล้วก็มาดอกนี้นะครับ สวยไหมอ่ะคู่กัน ฉันอยู่ในต้นเดียวกันนะจ๊ะ นี่ นี่ ต้นนี้สวยนะครับต้นนี้สวยนะครับ อ่ะต้นนี้ไปแล้วนะครับนี่แฟนซีนะครับยังไม่บอกราคานะครับยังไม่บอกราคา มา แดงที่คนถามหาเยอะ คือแดงตัวนี้ อุดมทรัพย์นะครับมองยังไงก็ไม่จืด เล่นกันไปเล่นกันมาเบื่อก็มาตกที่แดงอุดมทรัพย์นี่แหละนะครับเพราะว่าจะไปนั่งแท่นตอรากตอไหนครับพอตัดเป็นพุ่มมันก็ออกดอกเป็นพุ่มให้เราได้เชยชมนะครับ สวยอยู่ตลอดกาลนะครับแดงอุดมทรัพย์นะครับ เวลาออกดอกมาดอกเป็นพุ่มเป็นพวงใหญ่นะครับดอกใหญ่ เออดอกเยอะนะครับ อ้าวคู่นี้นะครับ ขอปล่อยอยู่ที่นะครับแฟนซีสวยๆเนี่ยนะครับคู่นี้นะครับ ขอปล่อยอยู่ที่หกร้อยบาท นะครับ หกร้อยบาทนี่คือรวมส่งนะครับ นะฮะ โอเคนะครับอันนี้ไปแล้วนะครับมาดูคู่คู่ละห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้ผมขอค่าแฟนซีนะครับที่หกร้อยบาทเนี่ยนะครับมันคนละกิ่งกันคนละยอดกันเห็นไหม นะครับนี่ ตอนนี้พุ่มใหญ่นะครับ พุ่มใหญ่พุ่มโตนะครับแล้วโขดโขดใหญ่อีกนะครับโขดใหญ่อีกนะครับไม่ใช่ไม่ใหญ่กระถางแปดนิ้วนี่เกือบเต็มแล้วนะครับ นะฮะ แล้วคราวนี้มาต้นนี้ ต้นนี้นะครับ เหลือง เหลืองน่าจะเป็น เหลืองนี่ก็น่าจะเป็นเหลืองตัวเดียวกัน กับ ตัวไหนอ่ะ อืมกับตัวนี้หรือเปล่านะครับ นะน่าจะเป็นตัวเดียวกันตัวนี้หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ นะ เนี่ยนะครับเสียบหนึ่งสองสามนะครับเสียบสามยอดนะครับคู่นี้ห้าร้อยบาทนะครับคู่นี้ห้าร้อยบาท คู่นี้หกร้อยบาทนะครับ คู่นี้หกร้อยคู่นี้ห้าร้อยนะครับ คู่ที่หนึ่งนี่หกร้อยนะครับคู่ที่สองนี่ห้าร้อยนะครับอ่ะเอาดีๆนะครับ เอ่อท่านอยากได้แฟนซีหรือท่าน อยากได้คู่นี้นะครับเอา ก็ลองดูนะครับแต่ถ้าเอาเหมาหมดเนี่ยก็มีลดให้นะครับลดให้ร้อยหนึ่งนะครับเออเอา ชัวร์ๆแฟร์ๆไปเลยนะครับ อันนี้หก อันนี้ห้าหกห้านะครับเออถ้าเอาเอาหมดเนี่ยลดให้ร้อยหนึ่งโอเคนะครับ แฟนซีสวยมากเลยนะครับดอกใหม่ด้วยอ่ะ นี่ สวยนะครับสวยสวยมากนะครับ อืม ก็หมดแล้วนะครับ ก็หลังจากนี้ก็ขอปลดเปิดเออปิดคลิป <laughs> ไปเพียงเท่านี้นะครับ เนี่ยแดงนะครับอุ้ยแดงอีพ่ออีแม่เอ้ยนะครับ มันอะไรขนาดนี้นะ อือเนี่ยอันนี้ต้นของแฟนผมนะครับ ไม่ได้ขายนะครับ โขดเขาก็จะมีลีลาอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ในกระถางสิบสองนิ้วนะครับ ยังไม่ได้ตกแต่งนะครับผม โอเคครับผมจากช่อง Bakh Thong channel ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ และขอบพระคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ